สวัสดีครับ
พวกเราโรงเรียนอะไรคะ
ราชจุฬาสามัคคี
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกัน
วัฏจักรของกบ
วัฏจักรของกบเนี่ยเรารู้หรือเปล่าว่าแบ่งออกเป็นกี่ระยะ
สี่
บางคน 4 บางคนก็ 6 บางคนก็ 7 สรุปมันกี่ระยะกันแน่ วันนี้ฟังครูจะให้เราสืบค้นด้วยตัวเองก่อนทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่โรงเรียนของเรามีอินเทอร์เน็ต พวกเราพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
Let's go. หลังจากที่เราไปสืบค้นหาข้อมูลแล้ว พบว่ากบมีกี่ระยะคะ
สี่ระยะครับ
ให้นักเรียนทุกคน ดูหน้ากระดานนะคะว่ามีกี่ระยะก่อนอื่นอ่านก่อน อันนี้อ่านว่าอะไรคะ
วัฏจักรชีวิตของกบ
ภาษาอังกฤษพูดว่า
Life cycle.
โอเค Frog life cycle นะคะ ดูระยะแรก ระยะที่หนึ่งคือระยะอะไร
ไข่
ไข่นะคะ จะมีช่วงอายุอยู่ประมาณ 1-3 สัปดาห์ หลังจากนั้นต่อมาเป็นอะไร
ลูกอ๊อด
ลูกอ๊อดนะคะ จะมีระยะอยู่ที่ 7 ถึง 10 สัปดาห์ พอเป็นลูกอ๊อดนะคะ ลูกอ๊อดเราสังเกตจะมีอะไรคะ
หาง
มีหางนะคะ หลังจากนั้นจะมาเป็นระยะที่ 3 ระยะที่ 3 จะเป็น
ลูกกบหรือลูกอ๊อดวัยแก่
จะมีช่วงอายุอยู่ที่ 10 ถึง 12 สัปดาห์นะคะ ทีนี้พอเป็นลูกกบหรือว่าจะเป็นลูกอ๊อดวัยแก่เนี่ยหางมันจะเป็นยังไงคะ
สั้น
สั้นแล้วมันจะเริ่มมีอะไร ขา เริ่มมีขานะคะ หลังจากนั้นมันก็จะเป็นอะไร
กบตัวเต็มวัย
กบตัวเต็มวัย กบตัวเต็มวัยเนี่ยอะไรมันหายไป
หาง
หลังจากเป็นกบตัวเต็มวัยแล้ว จะเริ่มมีการปฏิสนธิอีกครั้งกลายมาเป็นอะไรคะ
ไข่
แล้วก็วนเวียนอยู่ เขาถึงเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของกบนะคะ คนมีวัฏจักรชีวิตของคนไหมคะ มี มีเช่นกันนะคะ เราก็ได้รู้แล้วว่ากบมีทั้งหมด 4 ระยะหรือ 4 ช่วงวัย ต่อจากนี้นะคะ ครูก็จะพาไปดูของจริง ใจไหม พร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วทำยังไง
ที่โรงเรียนของเรามีสถานที่เลี้ยงกบแบบบ่อซีเมนต์ เพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้พวกเราจะพาทุกท่านไปดูกบพร้อมแล้วไปกันเลย
นี่นะคะคือกบของเรา ทีนี้อันนี้เขาเรียกว่ากบวัยไหนระยะที่เท่าไหร่คะ
วัยแก่
ไม่ใช่
วัยเจริญเติบโต
เขาเรียกว่าวัยตัวโตเต็มวัยคือระยะที่ 4 นะคะ
เต็มวัย
อันนี้เพราะว่าอะไร หางฟัง หางไม่มีแล้วล่ะ จะเห็นได้ว่าขนาดของกบเนี่ยมีขนาดไม่เท่ากันอันไหนลองเอามาวัดดูซิ ดูตัวนี้นะคะครูจะวัดตั้งแต่หัว จนถึงนี้ตัวนี้นะคะฟังอ้วนตัวนี้นะคะยาว 14 เซนนะคะไหน ลองมาวัดของเพื่อนที่จับสิ ลองวัดดูสิวัดตั้งแต่หัวนี่วิธีวัด วัดตั้งแต่หัวจน อันนี้ตัวนี้ยาวเท่าไหร่อู้ตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนตัวนี้ประมาณ ค่ะหลังจากที่เราได้มาสัมผัสกับกบตัวเป็นๆแล้วนะคะ จากการเรียนรู้วัฏจักรของกบสรุปมีกี่ระยะคะ
สี่ระยะ
มีทั้งหมด 4 ระยะนะคะ ระยะที่ 1 เป็น
ไข่
2
อ่อน
แล้วก็ 3
วัยแก่
4
ตัวเต็มวัย
ตัวโตเต็มวัยอย่างที่เราได้สัมผัสเมื่อกี้คือระยะที่เท่าไหร่
ระยะที่สี่
ระยะที่ 4 คือตัวโตเต็มวัย กิจกรรมของเราวันนี้สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกนะคะ ต้องรอติดตามตอนต่อไปว่าเราเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรสนุกสนุกให้ทุกคนได้รับชมอีกนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย